คุณรู้หรือไม่ว่าเรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังมาไขข้อสงสัยว่า การกินไข่ต้มทุกวันจะให้ประโยชน์หรือโทษต่อร่างกายกันแน่ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่มื้อเช้าอันเร่งรีบของเรา มักจะจบลงด้วยไข่ต้มสักฟอง หรือไข่ดาวสักจาน เพราะมันง่าย สะดวก และมีราคาไม่แพง แถมเรายังเชื่อมั่นในคุณประโยชน์ของไข่ ว่ามันเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดที่ช่วยบำรุงร่างกายได้ดีเยี่ยม แต่เคยมีคำถามผุดขึ้นในใจบ้างไหมครับว่า ถ้าเรากินมันทุกวันล่ะ จะเป็นอะไรไหม หรือสำหรับผู้ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ หรือผู้สูงวัยที่กำลังดูแลสุขภาพ ไข่ต้มจะยังคงเป็นอาหารมหัศจรรย์อยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่บอกว่ากินได้หรือกินไม่ได้ แต่เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังทางโภชนาการ และข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุด เพื่อให้คุณเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น และสามารถวางแผนการกินอาหารได้อย่างชาญฉลาด เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ คุณผู้ฟังครับ หากพูดถึงไข่ สิ่งแรกที่เรานึกถึงคือ โปรตีนคุณภาพสูง โดยเฉพาะในส่วนของไข่ขาวที่เต็มไปด้วย โปรตีนอัลบูมิน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของร่างกาย และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันอีกด้วย แต่ความมหัศจรรย์ของไข่ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ เพราะในไข่แดงนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของสมองและสายตา ทั้งลูทีนและซีแซนทีน ที่ช่วยบำรุงจอประสาทตา และชะลอความเสื่อมของดวงตา และยังมีโคลีนที่จำเป็นต่อระบบประสาทและความจำ นอกจากนี้ไข่แดงยังเป็นแหล่งของวิตามินสำคัญหลายชนิด ทั้งวิตามิน A D E และ K สำหรับผู้ที่กำลังมองหาอาหารควบคุมน้ำหนัก ไข่ต้มคือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะไข่ต้มหนึ่งฟองให้พลังงานเพียงประมาณ 70 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ซึ่งถือว่าต่ำกว่าไข่ดาวหรือไข่เจียวมาก ทำให้คุณอิ่มได้นานขึ้น โดยได้รับพลังงานที่น้อยลง ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนกังวลที่สุด นั่นคือคอเลสเตอรอลในไข่ครับ ในอดีตมีข้อมูลที่ทำให้เราเข้าใจผิดว่า การกินไข่เยอะๆ จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น และเสี่ยงต่อโรคหัวใจ แต่จากงานวิจัยในปัจจุบันได้ให้ข้อมูลที่ต่างออกไปครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการพบว่าคอเลสเตอรอลที่ได้จากอาหาร dietary cholesterol ไม่ได้ส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของคนส่วนใหญ่มากเท่าที่เราเคยเชื่อกัน แต่สิ่งที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มขึ้นจริง ๆ คือ ไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์ที่พบได้ในเนื้อแดง เนย หรืออาหารแปรรูปต่างหาก และที่สำคัญกว่านั้นคือ คอเลสเตอรอลในไข่แดงจัดอยู่ในประเภทไขมันดี ซึ่งทำหน้าที่ปรับสมดุลของร่างกาย ไม่เหมือนกับไขมันไม่ดี LDL ที่จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด และเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดต่างๆ ดังนั้นสำหรับคนทั่วไปที่มีสุขภาพดี การกินไข่ต้มทุกวันจึงเป็นเรื่องที่ปลอดภัยและมีประโยชน์อย่างมาก อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง หรือโรคหลอดเลือดหัวใจ การบริโภคไข่ต้มควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม โดยแนะนำว่าไม่ควรเกิน 3 ฟองต่อสัปดาห์ หรือควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะได้ประโยชน์จากไข่ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ แล้วเราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างสำหรับวัยทำงานอย่างเราที่ใช้พลังงานสมองอย่างหนัก ไข่ต้มเป็นอาหารที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับมื้อเช้า เพราะช่วยให้คุณได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ทั้งโปรตีนที่ช่วยให้ร่างกายทำงานอย่างเต็มที่ และสารอาหารบำรุงสมองที่ช่วยให้คุณโฟกัสกับงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยเกษียณ หรือผู้สูงวัย การกินไข่ต้มก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะไข่มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความพอดีครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด ควรบริโภคอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนจากทุกแหล่ง และถ้าคุณมีข้อกังวลด้านสุขภาพ ก็อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนการกินอาหารที่เหมาะสมกับตัวคุณเองที่สุดครับ สำหรับวันนี้ Did You Know? คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไป จะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่า การรู้เท่าทันข้อมูล คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกล็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณ ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ